สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่อิ๋มจะพาพี่พาน้องมากินข้าวปุ้นกับแกงเผ็ดนะคะ มีกะทินำ เพราะว่าเขาใส่กะทิ มันจะแบบคล้ายๆกับน้ำยาข้าวปุ้นนะคะ ก็มีบักฟัก มีตอนไก่ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ อากาศตอนนี้ก็เย็นแฮงนะคะ หนาวแฮง มีลมแบบ อากาศก็เย็นเย็นพี่น้อง แสงแดดอาจจะแยงตา แต่ถ้าได้กินของอร่อยก็จะแยงใจนะคะ กินกันเลยค่ะ อันนี้คือแดดส่องนะคะ ระเรื่อระเรื่อ <laughs> ออกแนวสยองขวัญกว่าเก่ามา คนก็นั่งซดข้าวปุ้นแซ่บ รสก็จักสิฟ้าวไปไส เสียว มีลูกชิ้นนำ เอาลูกชิ้นใส่นำค่ะ อร่อย คนกินแซ่บแม่พี่น้อง กินก็แซ่บ นอนก็หลับ กินกะทิลืมไปเลยว่าอยากจ่อย <laughs> เหมือนกินแทนน้ำยาข้าวปุ้นแซ่บค่ะ มัน ตอนบักฟักพร้อมไหม ตอนนี้อากาศเย็นนะคะ มีลม แซ่บหลาย อันนี้มันก็ลืมเอาส้อมมา ใส่ซ้อน ใส่ซ้อนกับจานมาก็เอาจั่งซี้ล่ะค่ะ สดๆ บ้านเฮากินจั่งใด <laughs> ก็แซ่บค่ะ ก็ได้ อันนี้เฮาเฮ็ดเพิงขายของอยู่บ้านเฮาเอง กำไรมันก็คือได้กิน แล้วก็ได้ดูแลครอบครัวค่ะ พอได้ให้ลูกไปโรงเรียน แล้วก็ได้ดูแลครอบครัวค่ะ เฮาบ่มีหนี้มีสิน เฮาหากินแบบพอเพียงค่ะ 5 บาท 10 บาทก็เงินค่ะพี่น้อง ได้ดูแลแม่ ได้ดูแลครอบครัว เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้กิน ครอบครัวเฮาบ่อด ได้อยู่ดูแลบ้านของเฮาเองนำค่ะ ดูแลครอบครัวนะคะ <laughs> ก็จะมีความสุขที่ได้กินเนี่ยแหละค่ะ <laughs> นางอิ๋มมักกินไหม สมัคร <laughs> คำใหญ่หลาย สำหรับคลิปนี้อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่ป้าอิ๋มแหน่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มีผู้บ่าวผ่าน